สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มื้อนี้พบกับปิยวันยอดศิริค่ะ สภาพอากาศอีสานบ้านเฮาสิเป็นจังใดเฮาไปติดตามกันค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาค่ะ ส่งผลให้ภาคอีสานตอนบนของเฮาอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเราไปเบิ่งการก่อตัวของกลุ่มเมฆในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกันค่ะเห็นว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆบางส่วนค่ะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นเช้านี้บ่มีฝนค่ะ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็บ่มีฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าสิมีอากาศเย็นกับมีลมแห้งค่ะ โดยอุณหภูมิสิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดของภาคจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครพนมค่ะ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของภาคอยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็ยังบ่มีฝนค่ะพี่น้อง แต่อุณหภูมิบ้านเฮาก็สิลดลงได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ กลับมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ไหม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน